สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสิบสี่ นะครับ ทุกท่านครับ ข่าวเช้าในวันนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันที่กำหนดการจ่ายเงินนะครับสำหรับเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวนะครับ ก็คือการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ก็คือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ ซึ่งก็เริ่มมีการโอนแล้วนะครับ ทั่วประเทศตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ซึ่ง เมื่อวานนี้จะเป็นทุกภาคของประเทศยกเว้นภาคเหนือกับภาคอีสาน ฉะนั้นแล้ววันนี้ครับ สิบสี่ ธันวาก็คือการโอนเงินทุกภาคของประเทศจริงๆนะครับ ซึ่งรวมทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานด้วย ก็จะทำให้ชาวนาทุกคนทั่วประเทศนะครับ สามารถที่จะได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทยอยได้รับไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้หมายความว่าวันนี้วันเดียวนะครับ ยังมีการโอนไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ยังคาบเกี่ยวกับการโอนเงินส่วนต่างค่าประกันราคาข้าวด้วยสำหรับบางท่านอาจจะได้รับเงินล่าช้านะครับ ก็ก็ยังมีการทยอยโอนเงินอยู่เช่นเดียวกัน ถ้าหากท่านใดยังไม่ได้รับในเงินในส่วนของเงินส่วนต่างประกันราคาข้าวนะครับ รอบที่ หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ธนาธนาคารธกสที่ท่านมีบัญชีอยู่ แล้วก็รอบที่ แปด นะครับ ที่มีสอบถามเข้ามาก็สอบถามได้ที่ธกสเช่นเดียวกันนะครับ ก็จบไปสำหรับการ โอนเงินนะครับสำหรับเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าว ส่วนเกษตรกรผู้เพาะปลูกยางพาราก็เช่นเดียวกันครับธกสก็มีการทยอยโอนเงินนะครับประกันราคายางพาราแล้วเช่นเดียวกัน ส่วนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั้นเนื่องจากว่าราคาขายในช่วงที่ผ่านมาสูงกว่าราคาตลาดจึงไม่มีการจ่ายชดเชยนะครับ ส่วนมาตรการประกันราคาพืชอื่นๆนะครับถ้าหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ ในส่วนของคำถามที่สอบถามเข้ามานะครับ การจ่ายเงินชดเชย สัตว์ที่เป็น โรคลัมปีสกินนะครับที่เป็นวัวนะครับ แล้วก็สัตว์อื่นๆที่ เกิดโรคขึ้นนะครับ ก็กำลังติดตามข่าวสารนี้ให้อยู่นะครับ ถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบนะครับ ทีนี้ ก็นำไปสู่ข่าวล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ มติสบค ชุดใหญ่นะครับ ได้มีมติสำคัญนะครับ มีการจัดกลุ่มจังหวัดใหม่นะครับ ที่แบ่งจังหวัดเป็นโซนสีนะครับ มีการจัดใหม่อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะยกเลิกจังหวัดที่เป็นสีแดงแล้วก็คือไม่มีจังหวัด ควบคุมสูงสุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับจังหวัดทุกจังหวัดจะถูกจัดเป็นเพียงสามสีสามกลุ่มเท่านั้นนะครับ ประกอบไปด้วย กลุ่มที่หนึ่งนะครับ พื้นที่ควบคุมโรคมี สามสิบเก้า จังหวัดนะครับ พื้นที่เฝ้าระวังสูงมี สามสิบ จังหวัด แล้วก็พื้นที่นำร่องท่องเที่ยวมี แปด จังหวัดนะครับ ใครอยู่จังหวัดใดบ้างนะครับ จังหวัดใดอยู่กลุ่มใดบ้างเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือว่า พื้นที่ควบคุมนะครับ สามสิบเก้า จังหวัดยังห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอยู่นะครับ ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูง สามสิบ จังหวัดไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับ พื้นที่นำร่องท่องเที่ยว แปด จังหวัดก็ไม่ได้มีข้อจำกัดเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเทศกาลปีใหม่นะครับ เทศกาลปีใหม่นั้นทั่วประเทศสามารถที่จะบริโภคสุราได้ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับธันวาคมหกสี่ไปจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมหกห้าโดยเปิดได้ไม่เกินตีหนึ่งนะครับ แล้วก็พื้นที่ควบคุมนะครับที่เป็น สามสิบเก้า จังหวัดนั้นจะบริโภคสุราได้เฉพาะในวันที่ที่เป็นปีใหม่เท่านั้นนั่นเองนะครับก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาไม่เกินตีหนึ่งนะครับและจะต้องเป็นเฉพาะร้านที่เปิดโล่งอากาศถ่ายเทสะดวกเท่านั้นนะครับ ส่วนการจัดงานปีใหม่ที่มีผู้เข้าร่วมตั้งแต่ หนึ่งพัน คนขึ้นไปต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับนี่คือมติสบคเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนวันนี้วันอังคารนะครับมีการประชุมครม.ก็ต้องมาจับตาดูว่าจะมีการอนุมัติอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือประชาชนหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาอาชีพกลางคืนนะครับมีการเห็นชอบในหลักการเมื่อวานนี้ ทางสบคนะครับแล้ววันนี้นะครับจะเข้าครม.หรือไม่นั้นเรามาติดตามกันนะครับ รายละเอียดคร่าวๆก็คือว่าจะเป็นการเยียวยานายจ้าง สามพัน บาทต่อลูกจ้างหนึ่งคนที่มีนะครับ ลูกจ้างถ้าหากว่าเป็นมสามสิบสามก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนบวก ห้าพัน บาท ส่วนผู้ที่ไม่ได้อยู่ในมสามสิบสามอาจจะต้องมาสมัครมสี่สิบเพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับนี่คือหลักคร่าวๆถ้าหากว่าผ่านมติครม.แล้วก็จะประกาศเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็คงมีข่าวสารเพิ่มเติมเพียงเท่านี้ในประเด็นอื่นๆนั้นยังไม่ได้มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ของแต่ละกระทรวง จะนำเข้าครม.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับเราก็มาติดตามมติครม.กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเน้นย้ำว่าข่าวปลอมตอนนี้มีเยอะนะครับ ช่อง YouTube ต่างๆผลิตข่าวปลอมเป็นจำนวนมากนะครับถ้าเป็นไปได้ขอให้ติดตามข่าวสารจากแหล่งข่าวที่เป็นทางการของภาครัฐเท่านั้นนะครับ ช่องข่าวปลอมมักจะใช้ชื่อว่าเงินเยียวยานะครับชื่อช่องว่าเงินเยียวยาเลยแล้วก็ชื่อช่องว่าเงินเยียวยาล่าสุดนะครับ มีการปล่อยคลิปทุกชั่วโมงนะครับ คลิปเหล่านี้นะครับเป็นข่าวปลอมทั้งทั้งหมดเลยนะครับไม่เห็นหน้าคนพูดเพราะว่าคนพูดเป็นมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ ส่วนส่วนใหญ่ก็จะพาดหัวข่าวให้น่าสนใจเรื่องการอนุมัติการแจกเงินการเยียวยาของขวัญปีใหม่นะครับทั้งหมดเลยวิธีการที่จะช่วยให้คลิปนี้นะครับถูกจัดการก็คือว่าท่านสามารถกดรายงานได้นะครับการรายงานคือเราเป็นผู้ชมคลิปเรารายงานคลิปให้ YouTube รู้ว่าคลิปนี้ทำผิดกฎ YouTube อยู่นะครับวิธีการก็คือให้ท่านมองหามุมขวาบนหรือมุมขวาล่างนะครับจะมีจุดสามจุดเรียงกันเป็นแนวตั้งนะครับกดจุดสามจุดนั้นจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาให้เราหาคำว่ารายงานหรือ report ถ้าหากว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เลือก เมนูว่า spam หรือทำให้เข้าใจผิดถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ spam or misleading กดเข้าไปแล้วก็กดตกลงก็จะมีการช่วยรายงานให้ YouTube ได้ทราบนะครับ ถ้าหากว่ามีจำนวนคนรายงานมากพอก็จะมีการเข้าไปจัดการกับช่องดังกล่าวนั่นเองนะครับก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ